สร้างธรรมะคือความดีถ้าเป็นลูกชายหลวงพ่ออย่าเลี้ยวรถคดเคี้ยวแต่ประการใดลูกชายก็ดีลูกสาวก็ดีลูกมิ่งลูกขวัญลูกมงคลในบ้าน แล้วก็จะเป็นลูกที่ดีที่จะสร้างบ้านเมืองให้เจริญ อาตมาจำได้ พระนาถพระราช พระแม่เจ้า15 ปีจำได้มาสอนเด็กพ่อแม่นะต้องสร้างบ้านเมืองให้ลูกยิ่งสุขลูกนะต้องสร้างชาติให้ยิ่งใหญ่นะลูกนะซึ้งใจมาก ซึ้งใจมาก สอนเด็กเราเป็นลูกอาสัวเสียไม่ไหวพ่อแม่ลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเห็นพระราชบิดามารดาเสด็จมากราบที่เท้าสามหน ที่กลางสนามหญ้าอาตมาเห็นภาพที่ซึ้งใจมาก